สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ BizTalk นะคะ รายการที่จะมาพูดคุยทุกๆเรื่องราวทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจที่น่าสนใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีกันเช่นเคยนะคะ ก็มาพบกันได้หลากหลายช่องทางค่ะ อย่างเช่นช่องทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวแห่งนี้นะคะ ก็จูนมาเจอกันได้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะ ที่ Facebook Fanpage สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage BizTalk News นะคะ รวมไปถึงช่องทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิซทอล์กนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ก็จะมีข่าวสารมากมายมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันแบบไม่ตกเทรนด์กันเลยทีเดียวค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะติดตามฟังบทสัมภาษณ์ย้อนหลังค่ะ ก็สามารถที่จะไปฟังรีรันได้นะคะ ที่ YouTube Channel BizTalk News เช่นเดียวกันค่ะ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ที่เราจะอัปโหลดเข้าไปให้ทุกๆคนได้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ เข้าสู่เดือนที่หกแล้ว หลายคนเนี่ยก็กำลังคาดหวังว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้จะเป็นอย่างไร แต่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ ที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีเงื่อนไขน้อยลงนะคะ ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่า พี ดี พี เอ ก็เริ่มบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเรื่องของ พี ดี พี เอ นี้นะคะ หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจ จนทำให้เกิดมีความกังวลในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องของการปฏิบัติตัวต่างๆ วันนี้ค่ะ เราจะมาไขข้อข้องใจรวมไปถึงทำความเข้าใจและฟังรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ จากทางอาจารย์เธียรชัย ณ นคร ซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่า พี ดี พี เอ นะคะ ไปฟังจากปากของอาจารย์กันค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของ พี ดี พี เอ เขาตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร มีจุดประสงค์หลักนะคะในการที่จะดูแลข้อมูลส่วนบุคคลของเราอย่างไร และมุ่งเน้นไปที่ภาคธุรกิจ ภาคราชการ หรือว่าภาคประชาชนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็ฟังเข้าใจง่ายๆกับทางอาจารย์เธียรชัย ณ นคร ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วหลักกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยก็คือการมันเป็นการป้องกัน ไม่ให้มีการเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่ชอบ จนมีที่เสียหายหรือกระทบสิทธิส่วนตัวของของคน อันนี้อันนี้คือหลักการใหญ่ของ พี ดี พี เอ อันนี้ก็คือประเด็นเริ่มต้นของมันเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยไปประมวลผลข้อมูล จำนวนมากๆทำให้เราได้ข้อมูลในเชิงพฤติกรรมของคน ออกมาแล้วก็มีการใช้ข้อมูลในเชิงพฤติกรรมเนี่ยไปทำ direct marketing ซึ่งก็ไปกระทบสิทธิ์ของเขางั้นไอ้ไอ้นี่คือหลักการใหญ่ของกฎหมายมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นการที่ มีกฎเกณฑ์กติกาอะไรออกมาก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเอาข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ชอบแต่มันไม่ได้ห้ามนะในกรณีที่ไปใช้ในทาง direct marketing
ค่ะ
เห็นว่าเวลาใช้เนี่ยคุณต้องระมัดระวังว่าอย่าไปกระทบสิทธิ์จนเกินสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือต้องให้ความยินยอมก่อนถึงจะนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปทำการตลาดได้
ส่วนส่วนใหญ่ตอนนี้ผมคิดว่าในเชิงของความสัมพันธ์ในทางกฎหมายนะระหว่าง คนปกติโดยทั่วไปอ่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะผูกอยู่บนฐานของสัญญาหรือข้อตกลงอย่างเช่นเราใช้มือถืออย่างเงี้ยเราก็ต้องเซ็นสัญญากับพวกออเปอเรเตอร์ต่างๆถูกไหมเพราะงั้นในความสัมพันธ์ต่างๆพวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับสัญญาเป็นหลัก แล้วก็ไอการให้ความยินยอมเนี่ยเราก็จะให้ความยินยอมตั้งแต่ตอนที่เริ่มเซ็นสัญญากับเขา นี่เราก็จะเห็นว่าไอตอนเซ็นสัญญาเนี่ยบางทีมันจะมีข้อความหรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างเช่นว่าเรายินดีให้เขาเอาข้อมูลไปแชร์กับบริษัทในเครือหรือพันธมิตรทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้อาจจะต้องมีการมา declare กันทีหลังหรือเปล่าว่าไอ้บริษัทในเครือที่คุณไปแชร์เนี่ยตกลงแล้วมันมันคือบริษัทอะไร
ค่ะ
พันธมิตรทางธุรกิจของคุณคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่เป็นบริษัทแปลกๆแตกหน่อออกไปจากจากไอ้ธุรกิจหลักของคุณอะไรอย่างเงี้ยมันต้องนั่งคิดกันอีกเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันมีตัวอย่างของของหลายบริษัทที่ทำต่างกันบางบริษัทก็เขียนแค่สั้นๆแชร์กันในเครือในพันธมิตรทางธุรกิจบางบริษัทก็จะ declare มาเลยว่าพันธมิตรทางธุรกิจของเขาคือบริษัทอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันตรงนี้กรรมการเองก็คงต้องไปคิด ว่าเราจะใช้อะไรเป็นหลัก จะให้กำหนดรายละเอียดมาเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือการกำหนดรายละเอียดไปเลยเนี่ยว่าพันธมิตรทางธุรกิจคือใครบริษัทในเครือคือใครบ้างอย่างเงี้ยอันนี้ก็มันก็จะดีในแง่ของการ trace back เวลามีปัญหา อย่างบาง
ค่ะ แสดงว่าช่วงแรกเราโฟกัสไปที่ภาคธุรกิจกับบุคคลธรรมดาประชาชนทั่ว่ไป
เอ อ จริงๆมันมีภาคราชการด้วย คราวนี้ภาคราชการเองเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเขามีกฎหมายข้อมูลข่าวสารของเขา ซึ่งมีเรื่องของข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลอยู่แล้วแล้วข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของราชการเนี่ย มัน cover ถึงข้อมูลข่าวสารของคนที่เสียชีวิตแล้วด้วย ในขณะที่ของของเราเองเนี่ยกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยไม่รวมถึงข้อมูลข่าวสารของคนที่เสียชีวิต มันก็จะมีข้อแตกต่างกันแต่ว่าหลักของกฎหมายข้อมูลข่าวสารเนี่ยคือห้ามเปิดเผย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลจะเปิดเผยได้ต่อเมื่อเข้าข้อยกเว้นตามกฎหมายเท่านั้นหรือว่าเป็นการเปิดเผยในลักษณะที่ว่าไม่เป็นการรบกวนสิทธิส่วนตัวจนเกินสมควร แต่ไอของ พี ดี พี เอ เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการใช้ข้อมูล
ค่ะ
ก็คือใช้ยังไงให้มันเหมาะสมใช้ยังไงไม่ให้เป็นเป็นผลร้ายเป็นผลเสียต่อเจ้าของข้อมูล มันก็จะมีข้อแตกต่างกันตรงส่วนนี้ไอการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ในวันที่หนึ่งเนี่ย ข้อดีอันหนึ่งก็คือว่ามันเป็นหลังพิงให้กับบริษัทธุรกิจต่างๆที่เขาทำธุรกิจกับ อี ยู
ค่ะ
ทางฝั่ง อี ยู ซึ่งเขามี จี ดี พี อาร์ อยู่ว่าเราตอนนี้เรามีกฎหมายประกาศใช้บังคับแล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยก็คือความทัดเทียมกันหรือความใกล้เคียงกันในเรื่องของ security ที่ต้องมานั่งให้ความคุ้มครอง รักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยเราก็มีแล้วล่ะ มันก็ดีตรงนี้ส่วนการจะใช้กับบริษัทอื่นซึ่งไม่ได้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับ อี ยู หรือ จี ดี พี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบมากนักเพราะว่าจริงๆแล้วการเร่งรีบเกินไปเนี่ยโดยไม่โดยไม่ทำความเข้าใจให้มันเกิดความกระจ่างชัดซะก่อนเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเพราะงั้นในการกำหนดลักษณะที่เป็นแนวปฏิบัติเนี่ย หรือ guideline ให้เขาทำเนี่ยตรงนี้มันอาจจะมีส่วนส่วนส่วนดีมากกว่าแต่คราวนี้บางอย่างเนี่ยเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องออกเป็นประกาศหรือระเบียบแต่บางอย่างที่เราสามารถทำได้เนี่ยเราก็อยากจะเน้นเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์หรือ guideline เป็นหลักมากกว่าถ้าเป็น guideline หรือแนวปฏิบัติเนี่ยมันยังไม่มีบทลงบทลงโทษแต่ถ้าออกเป็นระเบียบหรือหลักเกณฑ์ที่กฎหมายบังคับให้ต้องออกเนี่ยไอ้นั่นอาจจะมีบทลงโทษแต่ว่าต้องเข้าใจอย่างนึงว่า guideline หรือตัวระเบียบข้อบังคับต่างๆที่ regulator ออกเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นหลังพิง ของคนที่ที่ปฏิบัติตาม ถ้าเกิดจะมีการฝ่าฝืนไม่ทำตามเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีบทลงโทษแต่ว่าตอนนี้เราก็มีการออกแนวปฏิบัติในเรื่องของการพิจารณา ของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญอยู่ว่า เวลาพิจารณาเรื่องพวกนี้ให้ดูจากเบาไปหาหนักดูจากพฤติกรรม ความร้ายแรงหรือความเสียหายที่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะมีการลงโทษปรับอย่างมากตัวด้วยตัวเลขที่สูงๆหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันยังไม่เกิดหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเขาต้องดูเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยสมมติว่าเขาปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่เราวางเอาไว้แล้วเนี่ยแล้วมันเกิดช่องโหว่ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องไปปรับหลักเกณฑ์ของเราเหมือนกันบางทีอาจจะอาจจะต้องมองทั้งสองฝ่ายเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะไปโทษเขาฝ่ายเดียวไม่ได้เพราะว่าเราคงไม่ ไม่ทำตัวเป็น regulator ที่ไป enforce โดยที่ไม่คำนึงถึงในทางปฏิบัติจริงหรอกผมคิดว่าเราต้องคิดถึงในเรื่องของการสร้างสรรค์ สนับสนุนให้เขาเกิดความตระหนักในเรื่องของของไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลให้มากขึ้นเป็นเป็นหลักไว้ก่อนจริงๆแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้พฤติกรรมเรื่องของการใช้ข้อมูลในลักษณะที่เป็นการไปรบกวนสร้างความรำคาญให้คนเนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอก เช่นส่งสแปมเมลบ้างเอ่อโทรศัพท์มาขายประกันบ้างโทรศัพท์มาหลอกลวงอะไรบ้างพวกนี้มันก็จะมีอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งไอ้สิ่งที่มันผ่านมาและเวลาหนึ่งเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้บังคับกฎหมายเนี่ย บางครั้งคนอาจจะเคยชินก็ได้ เพราะมันเพราะฉะนั้นไอ้การแก้ไขเนี่ยโดยอาศัยกฎระเบียบของกรรมการเนี่ยมันจะเป็นตัวป้องกันได้ดีกว่า แต่ถามว่า จะไปคาดหวังว่าคนเองเนี่ย มีความแต่ถามว่าคนมีความตระหนักไหมในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันคนตระหนักมากขึ้น แล้วก็เพราะจริงๆแล้วเราต้องเอาใจใจเขาใส่ใจเราอะ ถ้าเราไม่อยากให้เกิดเรื่องอย่างนี้กับตัวเราใช่ไหมเราก็ไม่ควรไปทำเรื่องอย่างนี้กับคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ก็เชื่อว่าความตระหนักในเรื่องนี้ความตื่นตัวเนี่ยมีมีอยู่มากพอสมควร
ค่ะตอนนี้หลายคนกำลังงงแล้วก็อาจจะแยกไม่ออกระหว่างพรบคอมพิวเตอร์ กับเรื่องของ พี ดี พี เอ
ไอ้ตัวพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการกระทำความผิดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการนำข้อมูลเข้าในระบบ แล้วก็เอาข้อมูลที่เป็นเท็จบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ตัว พี ดี พี เอ เองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการป้องกัน ไม่ให้เอาข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ชอบ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้จุดจุดเริ่มต้นของการคิดตรงเนี้ยที่ยุโรปเขาคิดมาเนี่ยเขาเพราะว่าเขาเห็นอันตรายของการนำเทคโนโลยีมาใช้
ค่ะ
กับการประมวลผลข้อมูลจำนวนมาก และทำให้เกิดเอ่อ information อะไรบางอย่าง ซึ่งเอาไปใช้ในทางที่ไม่ค่อยชอบมาพากลได้ เช่นไปทำการตลาดแบบแบบไม่ไม่มีจริยธรรมอะไรทำนองนี้ เพราะว่าคือถ้าเกิดเคยเคยเข้าไปเป็นสมาชิก Amazon เนี่ยบางทีเราไปซื้อหนังสือเรื่องประเภทหนึ่งประเภทใดบ่อยๆเนี่ยพอ login เข้าไปเดี๋ยวมันก็ pop up ขึ้นมาบอกเป็นหนังสือพวกนี้ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
นั่นก็เป็นการ Amazon ที่เขาเป็นตัวอย่างของการที่ประมวลผล Big Data ในเชิงพฤติกรรมของคนเนี่ยรู้สึกน่าจะเป็นเจ้าเดียวที่ที่ทำได้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ตรงเป้าที่สุด ส่วนส่วนของ Google เองอะไรเอง Facebook เองเนี่ยผมว่าบางที อาจจะยังตาม Amazon ไม่ทันก็ได้ แต่ว่าแต่มันก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของของแต่ละที่ใช่ไหมฮะอย่าง
ค่ะ
Google มันก็เป็นเรื่องของ Search Engine แต่ว่าแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเราไป search อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อีกไปถึง ห้า นาทีเปิดเว็บขึ้นมามีมี Google Ad ขึ้นมาแล้ว แล้วก็อย่าง Facebook ก็จะคล้ายๆกันนะก็คือเก็บข้อมูลในเชิงพฤติกรรมของคนชอบอะไรชอบอะไร แล้วก็ขายข้อมูลทำ ad โฆษณาอะไรเงี้ยก็ทำนองเดียวกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดเคสในลักษณะที่อาจารย์บอกอย่างพวกแพลตฟอร์มต่างๆมีการเก็บข้อมูลของเราไปใช้ทำการตลาด ทุกครั้งเขาจะต้องมีการขออนุญาตเราก่อนไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วมันต้องระมัดระวังนิดนึงคือตอนที่เราตกลงที่จะใช้แพลตฟอร์มของเขาอะ มันต้องอ่านให้ละเอียดว่าว่ามันเป็นยังไง เพราะอย่างอย่างของ Facebook เนี่ยเท่าที่ผมเคยใช้นะคือหมายความว่า พอเริ่มต้นมามันเหมือนว่าสิ่งที่เรา อยู่ใน Facebook อะมันเป็น Public เลย
ค่ะ
คือถ้าเราจะไม่ให้เป็น Public เป็น Private ก็ต้องไป Disable
อ่า
มันอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าตอนที่เราไปเซ็นข้อตกลงกับเขาเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ถามว่าตกลงไปแล้วเนี่ยเราถอนข้อตกลงได้ไหมเราถอนได้
ค่ะ
อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงตอนที่ไปใช้บริการพวกนี้ต้องอ่านให้ละเอียดสักนิดนึง
ค่ะแต่ปัญหาคือเราไม่ค่อยอ่านกันนะคะอาจารย์
ปัญหาเราก็ไม่ค่อยอ่านนะมันเกิดเรื่องขึ้นมาแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็จะมีหลักเกณฑ์ในเรื่องของ มันก็มีข้อบังคับกลางอะนะหมายถึงว่าที่เป็นสากลนะคือถึงเราไม่ได้อ่านเนี่ยแต่เราเขาก็ใช้ของเราไปใช่ไหม แต่ว่าเขาต้องมีหลักในเรื่องของการ opt out คือให้เราถอนความยินยอมได้ว่าไม่ให้ใช้ของเรา
ค่ะ
เราต้องอันนี้เป็นหลักสากลที่ที่เขาใช้กันอยู่
คือจริงๆเขาก็ในแพลตฟอร์มพวกนี้มันก็มีอยู่แล้วในเรื่องของการขอความยินยอมในการที่จะใช้ข้อมูลของเราเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจใส่ใจในเรื่องตรงนั้น
ใช่ ไม่ ไม่ไม่ได้อ่านละเอียด
ไม่ได้อ่านละเอียดเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ย
แต่แต่บางทีอ่านแล้วยังอยากใช้นะก็ต้องยอม
<laughs> ค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ไปเราต้องใส่ใจในเรื่องนี้มากขึ้น
ต้องต้องต้องใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้จริงๆแล้ว คือหลายบริษัทเองเนี่ยเขาก็ทำข้อมูลพวกนี้ออกมาเป็น privacy notice ให้กับคนก็รับรู้ว่าข้อมูลที่เขาเก็บไปเนี่ยเขาเก็บอะไรบ้างใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
จะแก้ไขยังไงติดต่อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอ่านให้ละเอียด
คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อ่านละเอียดแล้วเขาเอาข้อมูลของเราไปใช้ ในทางการหาประโยชน์อะไรต่างๆเหล่านี้เรามีสิทธิ์ในการที่จะเรียกร้องอะไรจากเขาไหมคะ
คือในบางกรณีมันอาจจะเกิดหลักกฎหมายปิดปาก
อืม
คือพอเราถ้าเราไปกด accept ยินยอมเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเราอ่านแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกิมมิคในแต่ละเรื่อง คราวนี้ถ้าเกิดเช่นดูว่าไอ้การให้ความยินยอมเนี่ยเวลาข้อความมันยาวมากเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ scroll down ลงมาเรื่อยๆจนถึงจนถึงจุดหนึ่งปุ่ม accept ถึง activate ขึ้นมาให้กดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะตั้ง assumption ไว้ล่วงหน้าก่อนว่าเราอ่านแล้ว ก็พอเราอ่านแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับกฎหมายปิดปากงั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการถอนความยินยอม
ค่ะ
หรือว่าเลิกใช้บริการเขาอะไร
ค่ะมาจนถึงวันนี้ค่ะอาจารย์เหลืออีกไม่กี่วันก็จะใช้อย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยค่ะในมุมของอาจารย์เองคิดว่า อาจารย์ยังมีข้อกังวลหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นความหนักใจของทางคณะกรรมการอีกบ้างไหมคะ
คือถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า ไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลมากเพราะว่าผมก็พูดอยู่เสมอนะฮะว่า จริงๆแล้วทำธุรกิจอะไรไปก็ก็ทำไปตามปกตินั่นแหละแต่ขอให้ concern เรื่องของไอ้ ความ มีความตระหนักในเรื่องของความสำคัญของข้อมูลส่วนบุคคลให้มากขึ้นกว่าเดิม คน ที่ผ่านมาอาจจะให้ความสำคัญน้อยแต่วันนี้ก็เราก็ต้องรู้จักว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันมีกฎหมายคุ้มครองนะเพราะฉะนั้นไอ้การใช้ข้อมูลส่วนบุคคลในทางที่เสื่อมเสียเนี่ยมันมันผิดกฎหมายนะงั้นไอ้อย่างองค์กรของเราเนี่ยสมมติเรามีข้อมูลส่วนบุคคลอย่างอย่างสื่ออย่างหนังสือพิมพ์หรืออะไรหรือว่าบริษัทธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมีข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นของลูกค้าผู้ใช้บริการคู่ค้าหรือว่าตัวพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรพวกเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องแยกแยะออกมาให้ออกพอแยกแยะออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาคิดต่อในเรื่องของระบบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยว่าเราจะรักษายังไง
ค่ะ
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยก็คือเรื่องของ asset control ที่จะเข้าไปดูแลป้องกันไม่ให้คนที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง เข้าไปดูข้อมูล พวกนี้แต่ละองค์กรก็ต้องไปนั่งคิด แต่ว่าตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะออกเป็นไกด์ไลน์ออกมาแล้วก็ให้เขาไปลองลองทำดู
ค่ะ
คือหมายความว่าพอแล้วถ้าเราเริ่มต้นคิดได้แล้วเราสามารถแยกแยะได้ถึงความสำคัญของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยแล้วข้อมูลส่วนบุคคลมันอาจจะมีหลายประเภทงั้นความสำคัญของแต่ละประเภทก็อาจจะแตกต่างกันงั้นรูปแบบการจัดเก็บก็อาจจะต่างกันรูปแบบการเข้าถึงก็อาจจะต่างกันเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องต้องค่อยๆพิจารณาไป
ค่ะ บุคคลกับบุคคล
ไอ้บุคคลกับบุคคลเนี่ยเอ่อมันต้องดูเป็นเรื่องๆไปเพราะว่าตอนนี้มันก็มีการกังวลกันเยอะใช่ไหมฮะอย่างเช่นถ่ายภาพคู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วเอาไปลงหน้า Facebook
อ่า
แล้วก็จะโดนแบบว่าเอ้คุณเอารูปฉันไปลงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือจริงเรื่องพวกนี้มัน
ค่ะ
ถ้าถามผมนะผมคิดว่ามันอยู่นอกกรอบของของของตัวกฎหมาย พี ดี พี เอ เพราะว่าจริงๆกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยมันมุ่งที่จะไปดูในเรื่องของการประมวลผลข้อมูล
ค่ะ
ในเรื่องของการใช้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่ไม่เป็นธรรมแล้วก็จริงๆแล้วมันจะเชื่อมโยงไปกับการใช้ประโยชน์ในทางธุรกิจ งั้นไอ้เรื่องที่มันเกี่ยวกับเป็นเรื่องของปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ตรงทีเดียวกับกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างอย่างแต่อย่างบางเรื่องเนี่ยอาจจะอาจจะต้องอาจจะต้องขอความยินยอมเช่นสมมติว่าเราไปทำวิจัยอย่างเงี้ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนหนึ่งแล้วว่าเวลาไปเผยแพร่งานวิจัยแล้วเอารูปขึ้น PowerPoint ปั๊บก็มีแล้วเนี่ยก็ ถ้าเอารูปเข้าไปขึ้นเนี่ยอาจจะต้องขอในเรื่องของความยินยอมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าจริงๆแล้วในส่วนของงานวิจัยเองหรืองานวิชาการเองเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะมีจุดผ่อนผันของมันได้มันไม่ไม่น่าจะจริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคือ ไอ้การมีกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยมัน มันเป็นการจุดประกายมาจากทางฝั่งยุโรปที่เขามีกฎหมายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ตัว จี ดี พี อาร์ ซึ่งกฎหมายของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการประมวลผลข้อมูลโดยใช้เทคโนโลยี ซึ่งการประมวลผลข้อมูลโดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยกับกับข้อมูลจำนวนมากเนี่ย มันทำให้ได้มาซึ่งลักษณะของข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่างในเชิงพฤติกรรมบ้างหรือว่าในเรื่องอื่นๆบ้างเนี่ยที่มันถ้าเกิดมีการเอาไปใช้อย่างไม่ถูกต้องหรือเหมาะสมเนี่ยเช่นเอาไปทำเป็น direct marketing ในทางที่มันเป็นการที่เขาเรียกว่า aggressive เกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้เขากังวลเขาถึงมีกฎหมายพวกนี้เกิดขึ้นเพราะงั้นจริงๆแล้วถามว่าถ้าเกิดเราดูกฎหมายพวกนี้แล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าเรามาในแนวนี้ สิ่งที่เราต้องเข้าใจในเบื้องต้นก็คือว่าทำไมมันถึงถึงมีกฎหมายประเภทอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นกฎหมายซึ่ง มีผลในทางปฏิบัติอย่างที่เราคาดหวังอย่างที่เราถามกันอย่างเช่นถ่ายรูปคู่กันแล้วไปลงอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่า หัวใหญ่ใจความของมันคือไปไปมุ่งดูดูแลตรงนั้นและจริงๆแล้วสิ่งที่ถ้าเกิดเราสามารถทำได้ในระยะยาวนะครับคือหมายความว่าสามารถทำให้เกิดความตระหนักรู้ทั้งในเรื่องของประชาชนทั้งในเรื่องขององค์กรธุรกิจเองเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า สักวันหนึ่งมันจะเป็นตัว benchmark ในการที่จะวัด องค์กรธุรกิจ ว่าคุณมี corporate governance หรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งของ corporate governance ในระหว่างประเทศ และในขณะเดียวกันเองเนี่ย ในส่วนของของประชาชนหรือขององค์กรธุรกิจเองเนี่ย มันในส่วนขององค์กรธุรกิจดีกว่าก็จะได้มีการปรับยกปรับยกสถานะของตัวเองให้เป็นที่ยอมรับไปทางสากลได้ว่าองค์กรธุรกิจไทยเนี่ย มีความตระหนักในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนเพื่อให้ก้าวไปให้ถึงจุดนั้นคือระยะยาวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้อาเซียนเราก็มีอยู่สามประเทศแล้วทั้งเราด้วยที่มีกฎหมายพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันจะกลายเป็นมาตรฐานในทางสากลระหว่างประเทศเพราะงั้น ผมคิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญพอสมควรเหมือนกันหลังจากที่มันผ่านการบังคับใช้กฎหมายไปสักครึ่งปีได้หนึ่งปีแล้วเนี่ยเราต้องกลับมาคิดเรื่องถึงเรื่องพวกนี้แล้วเพราะว่า ถ้าเราสามารถยกสถานะความน่าเชื่อถือของเราได้เนี่ย คนที่จะมาทำธุรกิจกับเราเนี่ยเขาก็จะมีความมั่นใจได้ว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เขาให้ไว้กับเราเนี่ยได้รับการดูแลที่ดี คือจริงๆแล้วในเมืองนอกเนี่ยมันเริ่มมีการสำรวจมาหลายปีแล้ว ว่ามันมีแนวโน้มสูงมากที่ คนจะเลิก ค้าขายทำทำธุรกิจร่วมกับบริษัทที่ไม่ดูแลข้อมูลข้อมูลข้อมูลส่วนบุคคลให้ดีและจะเริ่มหันกลับไปหา องค์กรธุรกิจที่ให้ความสำคัญและตระหนักรู้ในเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นในแนวโน้มต่อไปเนี่ยสมมติถ้าเราทำธุรกิจเราค้าขายใช่ไหมหรือเราไปใช้บริการกับบริษัทอะไรสักสักแห่งหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้ treat ข้อมูลส่วนบุคคลเราดีเลยอย่างเงี้ยแต่อีกอีกที่หนึ่งที่เป็นบริษัทจำพวกเดียวกันแต่ดูแลข้อมูลส่วนบุคคลเราดีกว่าเนี่ยเราก็อาจจะหันเหไปทำไปเป็นผู้ใช้บริการเขาอีกที่หนึ่งก็ได้ซึ่งบอกซึ่งเทรนด์ของโลกนะมันกำลังเริ่มเปลี่ยนไปลักษณะทำนองนี้เพราะงั้นมันก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าองค์กรธุรกิจเองก็ต้องตระหนักว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเขาเองถ้าเกิดว่าไอ้ที่มันเคยใช้ยังไงเนี่ยหนึ่งที่เคยใช้บางทีอาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เพราะงั้น ไอ้การที่มี regulator ขึ้นมากำกับดูแลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือพยายามทำให้ทิศทางของการดำเนินธุรกิจเนี่ย มันเป็นไปด้วยความถูกต้องมากกว่า
สรุปง่ายๆนะคะก็คือเรื่องของ พี ดี พี เอ ในช่วงแรกนี้นะคะก็จะมีการมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการเอาข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์ค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ประกอบการองค์กรธุรกิจหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเวลาเก็บข้อมูลของประชาชนไปแล้วจะเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำการตลาดนะคะหรือว่าการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเหล่านี้จะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนนะคะตั้งแต่เรื่องของการจัดเก็บข้อมูลเลยค่ะการขอเก็บข้อมูลต่างๆการจัดเก็บมีวิธีการอย่างไรที่คุ้มครองข้อมูลให้ปลอดภัยหรือไม่ถ้าเกิดปล่อยให้ข้อมูลรั่วไหลออกไปจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะและที่สำคัญค่ะการซื้อขายข้อมูลตรงนี้ทำไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตนะคะในส่วนของประชาชนเองก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็จะมีการพิจารณานะคะในเรื่องของรายละเอียดที่ค่อนข้างจะรอบคอบนะคะแต่ที่สำคัญเราไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของบุคคลอื่นจะดีที่สุดค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามีเรื่องราวข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายมาให้ได้ติดตามกันสักครู่กลับ